ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า เจาะ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เน้น หนึ่งสอง หนึ่งหก เจาะ เก้าสาม เก้าห้า เน้น เก้าศูนย์ และ เก้าแปด ชุด สาม ตัว ห้าหนึ่งเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ